ครับขอบคุณปรบมือด้วยกันแล้วกันนะครับใครปรบมือดังๆขอให้สวยๆหล่อๆร่ำร่ำรวยๆกันแล้วกันเลย สาธุ ศิลปินเต๋าภูศิลป์ครับศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์ขอกราบสวัสดีครับอย่างเป็นทางการกับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นะครับในงานประเพณีลอยกระทงนะครับผมที่ปราสาทเมืองต่ำครับดีใจมากๆนะครับแล้วก็มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับครั้งที่แล้วนะครับครั้งแรกก็ได้มีโอกาสมาเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับมาถ่ายทำละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ละครเรื่องอสรพิษนะครับผมพี่น้องบ้านเฮาได้เบิงมาเนาะ ได้เบิงมาเนาะอสรพิษทั้งช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับเข้ากับมาถ่ายทำอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฉากในละครของเรานะครับวันนี้ก็ดีใจที่เจอทุกคนเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่สิไปหนามาหลังขออนุญาตร้องเพลงช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนกันแล้วกันนะครับรอบนี้ขอลงไปข้างล่างด้วยเนาะนะครับบรรยากาศสบายๆเป็นกันเองนะครับวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เป็นนักร้องมาหลายปีก็ วันนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ใต้ฟ้าก็บ่ได้ยานฝน ฮักผู้ลังคนเลยบ่ยานเสียใจ เมื่อเจ้าของเด ตอนเหงายามใดก็คือพอนำเขา ที่ยังบ่กล้าปาก ที่ยังบ่อยากเว้า ย้อนว่าเธอมีเขา เป็นฟ้าเป็นฝันใน ใจขอบคุณน้ามาด้วยนะ เลยขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนเก็บฟ้าที่เจียมหัวใจ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดแค่คอยบ่ซ้ำมอยให้รำลาเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังคาย้อนบ่มีหวัง ถึงบ่มีทางได้ดูแล ใจ ก็แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ พอใจในสิ่งที่บ่มี ได้อยู่ตรงนี้ข้างกันจากหัวใจ บอกเจ้าของไว้สู่เขาบ่ได้แค่ห่วงใย ห่างห่าง สิ่งนี้ ให้ฟ้าใด สิใหญ่ ก็ฟ้ากว้างแต่ เป็นหมู่ก็ยังดีกว่าบ่เป็นหยัง เลย ทักทายพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ อยู่ใต้ฟ้าก็ไม่ได้ย่านฝนมาสั่น เพลงก็จะเป็นเขากับสถานการณ์ครับขอบคุณหลายๆครับ อย่าเฝ้าตกเด้อฝนบ่ท่านไหนเบิ่งนางงามอยู่ขอบพระคุณนะครับโอ้ ปาดโอ้ยังสีลงมากแต่เพลงแรกเนาะ มามา ขอบคุณพี่สาวนะครับ เปิดซิงเลยนะเนี่ย ขอบคุณครับ เลยขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนที่ฟ้าที่เจียมหัวใจ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดแค่คอยบ่ซ้ำอ้อยให้ร้องผ่านเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่หมองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีว่า จึงบ่มีทางได้ดูแลใจ พอแนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดแค่คอยบ่ซ้ำอ้อยให้ร้องงานเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่หมองใดแต่ที่ยังทาย้อนบ่มีว่า จึงบ่มีทางได้ดูแลใจ เพราะแนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ ขอมองดูรักอยู่ไม่ไกลไม่ให้กวนใจเธอครับ ฝากก้อนที่ฝากไว้นั่นแน่ครับฝากรายการหมอลำไอดอลทางช่องเวิร์คพอยท์ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับเต๋าภูศิลป์และทีมระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะครับก้อนจีฟ้าครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับผมอ่ะช่วงนี้นะครับขออนุญาตจวดต่อกันแล้วกันนะครับผมไปแบบนางฟ้าหน้ารถแห่กันแล้วกันนะ ขออนุญาตร้องตรงนี้เลยได้ไหมครับดูใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันดีนะฮะอ่ะรอบนี้คนไหนรักสนุกลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน ดีไหมครับฝั่งนู้น มา หาก่อนหาเนื้อคู่ก่อน เสียงกลองสนั่นลูกค้าสั่นตึกตึกปลุกใจอายนอนตื่นช่วยนายอามันตื่นจักหน่อยก่อนเด้อ แล้วแนมเบิกคือข้าจากรถแห่ไม่เห็นผู้ลือจากเบอเบอจากเร็วแรงแม่นมาแต่ใส บอกขึ้นเลยว่าสิพ่อนั่งฟ้าหน้าตู้ลำโพงรถแห่หักเลยแม่นี่ละแม่ของโอของไอ้ มือนี้ห้องสิบ่เมาเงินเหล่าจักมือซ้ายสิจีบเอาคนรู้ใอยู่แถวนี้แล้วขอดูเอวหน่อยแล้วยังไง มาขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่ โยมาขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่สิอยู่น้ำเจ้าโดนโดน หมดเวลาสนุก เจ๊จะจูบมันมาผูกคือเฮาขึ้นไปเมื่อผู้บ่าวมาจูงเจ้าไปใจเลยเหี่ยว แต่ก็สร้างดอกลาผู้หญิงอ่ะผู้ได้มีคนเดียวก็สั่นขอเต้นเปรียวๆหายอะไรไหมอ่ะคนไหนเอวดีลุกขึ้นมาแล้ว เสียงกลองเสด็จเปิดฉากประทัดพาเต้นมันมันกับเสีย คือเฮาเหมาะอยู่คนเดียวกับผู้ชาย ถือว่าความสุขน้อยๆที่ได้เจอกับคนถือใจ มือนี้ขอยาวๆไป ยังไงเอายาวไป มาขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่ ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่สิได้อยู่น้ำเจ้าโดนโดน นางฟ้าหน้ารถแห่ อีกหนึ่งซิงเกิลจากเต๋าภูศิลป์นะครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนจากเพลงกันแล้วกันเด้อ โยกโยกทางนู้นว่าไงเนาะ เอวมาเด้อ ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีใจให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่ ขอเต้นข้างๆเจ้าแน่เด้อขอเบอร์เจ้าแน่ได้บ่หัวใจมาส่งคำขอเป็นแฟนน้องเลย มีผัวให้เจ้ายกแขนมีแฟนให้เจ้ายกขาไออยากขอต่อเวลา รถแห่สิได้อยู่น้ำเจ้าโดนโดน ไออยากขอต่อเวลา รถแห่ อ่ะคนไหนยังโสดส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว มองไม่ถู เลยทีนี้ถ้าโสดแล้วขอดูเอวด้วยผลงานเพลงนี้ได้ไหมครับไปกับงัดทั้งงัดกันแล้วกัน ดวงตะเวนส่องแสงยังตาไอแต่เศร้า ไอลดคืนฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แล จากว่าเป็นจังใด อยากกินกันน้องไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงก็อยากที่สวนเจ้าไปลงทงลงทาเดือละไปละนะคำแพ อย่าลืมเนื้อกาตาเสียมน้อยในก้นไม่แทงบางนอไหนมันอาจจะเกิดอยู่ละ เบาๆนะลูก งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เฮ้ยอะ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 มา เศร้าตกกันเด้อสาธุเด้อ มา และย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้เสือแดงจังไอ้ที่ไอ้สนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลได้แย่เจ้าบ่มีไผเขาหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายแน่ ก็คำแพ้ อัสโล โยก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  ปานอาบุญบังไฟทะเนอปะเนี่ยเนาะ ทางนี้ว่าไงนะ อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาเดินละไปละนะคำแพ อย่าลืมเดือกาตาเสียมน้อยในต้นไม่แทงบางนอนแน่มันอาจสิเกิดอยู่ละยังไง งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 งัดงัด หากเจ้าให้เสียเสียใดจังไอ้ที่ไอ้สนไปหาหนอไม่ก็พอได้ไกลได้แย่เจ้าบ่มีไผเขาหน้าบ่รอแต่หากหลายกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายแน่ เลือกคำแพงอีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วมางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ทางงัดทางงัดทางงัดงัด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 งัดงัด มวนบ่เนาะ โอ้โหชุ่มฉ่ำเลยนะครับวันนี้ขึ้นรถไฟไปอุบลกันดีกว่า ไปแบบเอาเปล่า เอาวะเนาะผู้สาวบุรีรัมย์เอาวะเอาเนา ตอนนี้นางงามนะครับ จ่อคิวรอแล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนสิพอกับนางงามพอกับเต๋าภูศิลป์ก่อนนะครับช่วงนี้เด้อ ในรูปแบบมินิคอนเสิร์ต
สายฝน สายฝนโปรยปราย
คือโต๊ะแห้งแต่นอกไปเนี่ยเนาะ มา เอาฮานี้เอาอย่างเอาบอกลูกไผ่นอคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปนี่เราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่ มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวอาดลาดมาโก้ฟาดมาเป็นอาองสาวสมเห็นกันเลยยังอาอ่อนเห็นแต่หน่อยที่คอโด่งดนก่อนเห็นแต่หน่อยที่คอโด่งดนก่อนเดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไปนี่เราไปละมีแฟนแล้วไปนี่นี่เราไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาใดพอละน้อยยังไงโอ้มาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วก็ถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเออไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิว่าได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวถ้าเจ้าคนเดียวมาจะใส่ก็ได้ใจอายแน่แน่นอนนั่นละนาพี่นวลในนั้นละนาพี่นวลในนั้นพี่ขอสัญญาจริงเด้พี่ขอสัญญาจริงเด้ ฮักจริงแท้ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะโยโย กันพี่น้องบอลูกผมกับบ่เศร้าเลยพี่น้อง อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ฮิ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 โยโย เอาฮานี่เอาอย่างเอาบ่ลูกไผ่นอคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องละมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอายเอาบ่ มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวสูงยาวอาดลาดมาโก้ฟาดมาเป็นอาของสาวสาวเห็นกันยังอาอ่อนเห็นแต่น้อยที่คอโดน
เราล่ะ เราอ่ะ หลบตรงไหนดี